ภาวะผู้นำในยุคดิจิทัลคืออะไร เทคโนโลยีทำให้การแข่งขันในธุรกิจดุดันมากขึ้นเรื่อยๆ และองค์กรที่จะสามารถปรับตัวให้อยู่รอดในยุคดิจิทัลได้ ต้องอาศัยทักษะของภาวะผู้นำดิจิทัล ภาวะผู้นำดิจิทัลหมายถึง ทักษะและกรอบความคิดที่จะเอื้ออำนวยให้บุคคลหรือองค์การนำพาสมาชิกอื่นในองค์กรให้สามารถอยู่รอดในยุคดิจิทัลได้ ตัวอย่างของทักษะภาวะผู้นำที่จำเป็นในยุคดิจิทัลได้แก่ ความสามารถในการปรับตัว ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เราเห็นได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าหลายองค์กรขนาดใหญ่ในอดีตล้วนถูกทำลายเพราะไม่สามารถตามเทคโนโลยีได้ทัน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทมือถืออย่างโนเกีย บริษัทผลิตฟิล์มอย่างฟูจิฟิล์ม หรือแม้กระทั่งบริษัทแท็กซี่ ความแตกต่างระหว่างภาวะผู้นำในยุคดิจิทัลและภาวะผู้นำทั่วไป ผู้นำในยุคดิจิทัลจำเป็นที่จะต้องเข้าใจทิศทางการเปลี่ยนแปลงขององค์กร โดยการปรับองค์กรให้สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และทำให้องค์กรพร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆตลอดเวลา หมายความว่าองค์กรต้องมีความคล่องแคล่วมากขึ้น และผู้นำพร้อมที่จะลงมือเปลี่ยนองค์กรด้วยตัวเอง ผู้นำที่จะบริหารความเปลี่ยนแปลงได้ดีก็คือผู้นำที่สามารถเข้าใจและพร้อมที่จะลงมือทำด้วยตัวเอง ในยุคสมัยก่อนผู้นำหลายคนอาจจะสามารถกระจายงานส่วนที่ไม่จำเป็นหรือสามารถทำซ้ำให้กับพนักงานได้ อย่างไรก็ตามทิศทางยุคดิจิทัลเป็นสิ่งที่จะต้องถูกพิจารณาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ความแตกต่างระหว่างภาวะผู้นำในยุคดิจิทัลและภาวะผู้นำทั่วไปมีอยู่ 3 อย่างได้แก่ 1. ทิศทางในทางยุคดิจิทัล นอกจากจะเป็นทิศทางที่จะต้องถูกพิจารณาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้ว ผู้นำจำเป็นที่จะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง อาจจะเป็นการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยตัวเอง หรือลงมือสนับสนุนหรือร่วมมือช่วยพนักงานให้มีองค์กรสามารถขับเคลื่อนไปในยุคดิจิทัลได้อย่างต่อเนื่อง 2. ความเร็วในการเปลี่ยนแปลง ความเร็วในการเปลี่ยนแปลงก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ปัจจัยที่จะทำให้องค์กรไม่สามารถปรับตัวเข้ากับยุคดิจิทัลได้ ผู้นำในยุคดิจิทัลต้องรู้จักวิธีปรับตัวพัฒนาองค์กรอยู่ตลอดเวลา 3. การเตรียมพร้อมและการตอบโต้ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นได้เร็วมาก ผู้นำในยุคดิจิทัลต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่เสมอ การรอให้เทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นเองแล้วค่อยปรับตัวภายหลัง แปลว่าองค์กรอาจจะเสียโอกาสในการทำธุรกิจ แน่นอนว่าทักษะดิจิทัลก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกัน เช่นการรู้จักเครื่องมือการตลาดใหม่ๆ การรู้จักโปรแกรมเพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน หรือการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น บางองค์กรอาจจะผลักดันส่วนนี้ด้วยการจ้าง Chief Technology Officer หรือ Information Officer แต่อย่างไรก็ตามผู้นำคนอื่นอย่าง CEO COO หรือแม้แต่ CFO ก็ต้องสามารถตามเทคโนโลยีใหม่ให้ทัน ถึงแม้ทิศทางการพัฒนาองค์กรจะเปลี่ยนไป วิธีการบริหารองค์กรก็ควรที่จะเหมือนเดิม เช่นการเพิ่มทักษะให้พนักงาน การที่ผู้บริหารลงมาดูแลการเปลี่ยนแปลงเอง และการปรับวัฒนธรรมองค์กรให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลง ทักษะที่ผู้นำในยุคดิจิทัลควรจะมี 1. การเรียนรู้และการเรียนรู้ใหม่ การที่จะผลักดันให้องค์กรสามารถปรับตัวตามเทคโนโลยีใหม่ๆได้นั้น ผู้นำต้องรู้จักที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ แต่ความท้าทายในหลักการของการเรียนรู้ก็คือเทคโนโลยีแต่ละชนิดมีอายุการใช้งานน้อยลงเรื่อยๆ หมายความว่าความรู้หรือทักษะที่จะเรียนรู้ในปัจจุบันอาจจะสูญเสียคุณค่าภายใน 5 ปีถึง 10 ปี ในกรณีนี้ผู้นำก็ต้องรู้จักการเรียนรู้ใหม่และกล้าที่จะทิ้งสิ่งเก่าๆมาเรียนรู้ 2. ตัดสินใจด้วยข้อมูลดิจิทัล ยุคดิจิทัลทำให้องค์กรสามารถเข้าสู่ข้อมูลต่างๆได้เยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตลาด ข้อมูลผู้ใช้งาน หรือข้อมูลการทำงานของพนักงาน ผู้นำในยุคดิจิทัลต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนนี้ได้ และสามารถนำเสนอข้อมูลส่วนนี้ 3. ทดสอบ ทดลอง หากข้อมูลถือเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในยุคดิจิทัล การทดสอบ การทดลองก็คือวิธีหาข้อมูลที่ทุกองค์กรควรจะให้ความสำคัญเช่นกัน เป็นที่รู้กันอยู่ว่าการทำธุรกิจหลายครั้งต้องตัดสินใจในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ผู้นำในยุคดิจิทัลนั้นต้องสามารถหาข้อมูลที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ด้วย 4. การบริหารบุคลากรในยุคดิจิทัล การเปลี่ยนองค์กรให้สามารถรองรับการทดสอบทดลองได้มากขึ้น องค์กรจำเป็นที่จะต้องปรับวัฒนธรรมและวิธีการบริหาร หมายความว่ากระบวนการหลายๆ อย่างที่องค์กรทำเพราะง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดเวลา องค์กรก็ต้องกลับมาพิจารณาอีกรอบว่ากระบวนการเหล่านี้มีความเหมาะสมหรือเปล่า แปลว่าองค์กรต้องสนับสนุนให้พนักงานกล้าที่จะทำอะไรที่แตกต่าง กล้าที่จะใช้ความคิดความสร้างสรรค์ เพื่อให้ทุกส่วนขององค์กรสามารถถูกทดสอบทดลองได้เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สุดท้ายนี้เราจะเห็นได้ว่าโอกาสสำหรับผู้นำที่เข้าใจยุคดิจิทัลนั้นมีอยู่มากมหาศาล เพราะผู้นำในองค์กรไม่ว่าจะเก่งเรื่องเทคโนโลยีหรือ Data มากแค่ไหน ก็ควรเริ่มที่จะเปิดรับและเตรียมพัฒนาผู้นำในยุคดิจิทัลให้มากขึ้น